วิธีพิจารณาในภายในเพื่อความสิ้นทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพิจารณากันบ้างหรือไม่ ชนิดที่เป็นการพิจารณาในภายใน ภิกษุรูปหนึ่งกราบทูลว่า ข้าพระองค์ย่อมพิจารณาชนิดที่เป็นการพิจารณาในภายในอยู่พระเจ้าข้า ภิกษุ เธอย่อมพิจารณาชนิดที่เป็นการพิจารณาในภายในอยู่อย่างไรเล่า ภิกษุนั้นกราบทูลให้ทรงทราบแล้ว ก็ไม่ทรงพอพระทัย พระอานนท์จึงทูลขอร้องให้พระองค์ทรงแสดง ภิกษุได้ฟังแล้วจักทรงจำไว้ ตรัสให้ภิกษุทั้งหลายตั้งใจฟัง แล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้ ภิกษุเมื่อพิจารณา ย่อมพิจารณาชนิดที่เป็นการพิจารณาในภายในว่า ทุกข์มีอย่างมิใช่น้อย นานาประการ ย่อมเกิดขึ้นในโลก กล่าวคือ ชรามรณะใดแล ทุกข์นี้หนอมีอะไรเป็นเหตุให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด เพราะอะไรมีชรามรณะจึงมี ดังนี้ ภิกษุนั้น พิจารณาอยู่ ย่อมรู้อย่างนี้ว่า ทุกข์มีอย่างมิใช่น้อย นานาประการ ย่อมเกิดขึ้นในโลก กล่าวคือ ชรามรณะใดแล ทุกข์นี้หนอ มีอุปาทิเป็นเหตุให้เกิด มีอุปาทิเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีอุปาทิเป็นเครื่องกำเนิด มีอุปาทิเป็นแดนเกิด เพราะอุปาทิมี ชรามรณะจึงมี เพราะอุปาทิไม่มี ชรามรณะจึงไม่มี ดังนี้ ภิกษุนั้น ย่อมรู้ชัด ซึ่งชรามรณะด้วย ซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะด้วย ซึ่งความดับไม่เหลือชรามรณะด้วย ซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึง ซึ่งธรรมอันสมควรแก่ความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะด้วย และเป็นผู้ปฏิบัติแล้วอย่างสมควรแก่ธรรมด้วย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนี้เราเรียกว่า เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบ กล่าวคือ เพื่อความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ โดยประการทั้งปวง ภิกษุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอีก ภิกษุ เมื่อพิจารณา ย่อมพิจารณาชนิดเป็นการพิจารณาในภายในว่า ก็อุปาทินี้มีอะไรเป็นเหตุให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด เพราะอะไรมีอุปาทิจึงมี เพราะอะไรไม่มีอุปาทิจึงไม่มี ดังนี้ ภิกษุนั้น พิจารณาอยู่ ย่อมรู้อย่างนี้ว่า อุปาทินี้มีตัณหาเป็นเหตุให้เกิด มีตัณหาเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีตัณหาเป็นเครื่องกำเนิด มีตัณหาเป็นแดนเกิด เมื่อตัณหามีอุปาทิจึงมี เมื่อตัณหาไม่มีอุปาทิจึงไม่มี ดังนี้ ภิกษุนั้นย่อมรู้ชัด ซึ่งอุปาทิด้วย ซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งอุปาทิด้วย ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งอุปาทิด้วย ซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึง ซึ่งธรรมอันสมควรแก่ความดับไม่เหลือแห่งอุปาทิด้วย และเป็นผู้ปฏิบัติแล้วอย่างสมควรแก่ธรรมด้วย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนี้เราเรียกว่า เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบ กล่าวคือ เพื่อความดับไม่เหลือแห่งอุปาทิโดยประการทั้งปวง ภิกษุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอีก ภิกษุเมื่อพิจารณา ย่อมพิจารณาชนิดที่เป็นการพิจารณาในภายในว่า ก็ตัณหานี้เมื่อจะเกิดย่อมเกิดขึ้นณที่ไหน เมื่อจะเข้าไปตั้งอยู่ ย่อมเข้าไปตั้งอยู่ณที่ไหน ดังนี้ ภิกษุนั้น พิจารณาอยู่ย่อมรู้อย่างนี้ว่า สิ่งใดมีภาวะเป็นที่รัก เป็นที่ยินดี ปิยรูป สาตรูป ในโลก ตัณหานี้เมื่อจะเกิดย่อมเกิดขึ้นในสิ่งนั้น เมื่อจะเข้าไปตั้งอยู่ ย่อมเข้าไปตั้งอยู่ในสิ่งนั้น ก็สิ่งใดเล่ามีภาวะเป็นที่รัก เป็นที่ยินดีในโลก จักษุมีภาวะเป็นที่รัก เป็นที่ยินดีในโลก โสตะมีภาวะเป็นที่รัก เป็นที่ยินดีในโลก ฆานะมีภาวะเป็นที่รัก เป็นที่ยินดีในโลก ชิวหามีภาวะเป็นที่รัก เป็นที่ยินดีในโลก กายะมีภาวะเป็นที่รัก เป็นที่ยินดีในโลก มานะมีภาวะเป็นที่รักเป็นที่ยินดีในโลก ตัณหานี้เมื่อจะเกิดขึ้น ย่อมเกิดขึ้นในธรรมมีภาวะน่ารักยินดีเหล่านี้ เมื่อจะเข้าไปตั้งอยู่ ย่อมเข้าไปตั้งอยู่ในธรรมมีภาวะน่ารักน่ายินดีเหล่านี้